สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับวันนี้สามธันวาคมสองห้าหกแปด แจ้งข่าวครับพี่น้องอสมรับ สองพัน บาทค่าบริการนะครับ โอนเข้าบัญชีธกสสิบห้าธันวาคมหกแปดนี้นะครับ แล้วก็คาดว่าจะหัก ฌกส อสมเท่าไหร่ ลองดูคลิปนี้นะครับที่ที่คาดว่าจะหักเพราะว่าตอนนี้สมาคม ฌกส อสมเขายังไม่ได้ประชุม เขาจะประชุมกรรมการวันที่เก้าธันวาคมหกแปด ยอดหักจริง ต้องหลังกรรมการประชุมกันก่อนนะครับ แต่เราก็มีข้อมูลมาเล่าสู่ฟังก่อนล่วงหน้าครับ คือเท่าที่ดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตที่เขามีการบันทึกรายชื่อลงในเว็บไซต์สมาคม ฌกส อสมแล้วนะครับก็คือเนื่องจากวันที่ยี่สิบเก้าตุลา ที่ผ่านมาจนถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับถ้าหากว่ามีสมาชิกเสียชีวิต และทายาทส่งเรื่องขอรับเงินถึงสมาคมในช่วงยี่สิบเก้าตุลาถึงไม่เกินยี่สิบแปดพฤศจิกาเขาจะตัดข้อมูลรอบนี้แหละครับยี่สิบเก้าตุลาถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี่ เอามาบันทึกลงในเว็บไซต์ไว้ นะครับว่ามีรายชื่อกี่รายชื่อที่เอกสารครบถ้วนพร้อมจ่ายเงินนะครับ แล้วเขาก็จะเอาจำนวนรายชื่อนี่เข้าที่ประชุมในวันที่เก้าธันวาคมเพื่อพิจารณา จ่าย ทางสมาคมก็จะคำนวณออกมาว่า หนึ่งร้อย รายชื่อนี่ เท่าที่ดูณวันที่สามธันวาคมนะครับที่เขาบันทึกลงในเว็บไซต์แล้วมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายชื่อนะครับ เขาจะประชุมกันวันที่เก้านี่แหละว่าจะ หักกี่บาทไปช่วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายชื่อนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเขารับข้อมูลเอาไว้เขาอาจจะยังยังบันทึกข้อมูลลงไม่หมดวันพรุ่งนี้ทำนองนี้อาจจะบันทึกเพิ่มก็ได้แต่ถ้าจนถึงวันประชุมเขายังไม่บันทึกรายชื่อเพิ่มก็จะหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์รายชื่อที่เสียชีวิตนี่แหละครับ ทีนี้มาดูการคำนวณล่วงหน้าว่า จะหักประมาณเท่าไหร่ เดือนที่แล้วเขาหักสามสิบแปดสตางค์นะครับเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายนนี่ เดือนที่แล้วก็หักสามสิบแปดสตางค์ต่อการช่วยผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเดือนนี้ก็คาดว่าจะหักสามสิบแปดสตางค์ต่อการช่วยผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเท่าเดิมเพราะอะไรครับเพราะสมาชิกก็เพิ่มไปมากเมื่อสมาชิกเพิ่มไปมากก็จะไม่ลดจำนวนสตางค์ลงเหลือสามสิบเจ็ดนะครับ ก็คาดว่าจำนวนสมาชิกยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะหักสามสิบแปดสตางค์ จากผู้มีชีวิตอยู่ไปช่วยผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับคาดว่าจะหักสามสิบแปดสตางค์ ถ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับก็คาดว่าวันที่สิบห้าธันวาคมจะหักก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่คูณสามสิบแปดสตางค์สามสิบแปดสตางค์ก็คือ สามสิบแปดหารด้วยร้อยนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสามแปด นะครับ ก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์คูณ ศูนย์จุดสามแปด หรือว่าสามสิบแปดสตางค์ก็คาดว่ายอดที่จะหักสมาชิกสิบห้าธันวาคมหกแปดนี้ก็คาดว่าจะเป็น สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบสตางค์นะครับ อย่างไรก็ตามอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คาดการณ์ณวันที่สามธันวาคมหกแปดนะครับว่าวันที่สิบห้าธันวาคมจะหักประมาณนี้แต่ถ้าวันพรุ่งนี้วันที่สี่วันที่ห้าเขามีการบันทึกข้อมูลเพิ่มเข้าไปอีก อาจจะมากกว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็ยอดนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันนี้อันนี้เป็นข้อมูลในวันที่สามธันวาคมนำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมว่าอันนี้เป็นตัวเลขคาดการณ์นะครับว่าประมาณนี้นะครับถ้าจะหักจากสิบห้าธันวาแต่ถ้าจะ สี่สี่สี่จุดหกศูนย์ นี้นะครับก็จะต้องไม่มีบันทึกรายชื่อเพิ่มเข้าไปในเว็บไซต์นะครับก็แสดงว่าคนที่ส่งเรื่องไปขอรับเงินถึงสมาคมนั้นถ้าเขาบันทึกหมดแล้วลงในเว็บไซต์หมดแล้วมีเพียงหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์รายชื่อนี่ ก็จะ สี่สี่สี่จุดหกศูนย์ นะครับ ถ้ามากกว่านี้ ก็ต้องรอดูครับ ว่าเขาจะมีบันทึกเพิ่มเติมไหมพรุ่งนี้ติดตามข่าวอีกครั้งครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องมาพูดคุยกับพี่น้องอสมสามธันวาคมสองห้าหกแปดครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ